สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับ DarkHeart วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอา Godhuman นั่นเองนะผมหรือว่า Super Human วี สอง นั่นเองนะแล้วแต่คนจะเรียกกันเนาะก็โอเคนะผมถ้าเกิดพร้อมมาแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยแล้วกันนะผมโอเคมานะผมก่อนที่คุณจะสามารถไปซื้อ Godhuman ได้เนี่ยคุณต้องรู้อะไรอย่างสองอย่างก่อนเนาะมันจริงไม่ใช่แค่อย่างสองอย่างหรอกมันก็เยอะอยู่นะก็คือมันจะเป็นเงื่อนไขเนาะที่คุณจะต้องมีหากคุณต้องการที่จะซื้อ Godhuman นะ ก็คือเงื่อนไขแรกนะผมจะเป็นในส่วนของเงื่อนไขที่ว่าคุณจะต้องมาโลกสามให้ได้ก่อนนะเพราะว่าคนขายมันอยู่ที่โลกสามนะเออนะผมก็ข้อสองเนาะคือคุณต้องมีเงินห้าล้านนะครับข้อสามมี fragment อีก ห้าพันเนาะไม่งั้นจะซื้อไม่ได้เนาะเพราะว่านั่นคือราคาของมันนะ แล้วก็ข้อสี่เนาะคืออันเนี้ยสำคัญนะมาคือ Fighting Style ของคุณเนี่ยที่เป็น วี สองเนี่ยจะต้อง สี่ร้อย up ขึ้นไปเนาะในส่วนของ Mastery นะทุกอันเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น Death Step นะผม Electric Claw Dragon Talon อะไรพวกนี้เนี่ยคือต้อง Mastery สี่ร้อย ขึ้นไปหมดเลยเนาะมาที่เงื่อนไขข้อที่ห้านะนะก็คือ วัตถุดิบครับคุณจะต้องมี Dragon Scale สิบ อันนะครับผมซึ่ง Dragon Scale เนี่ยจะหาได้จากการเอ่อไปไล่ตีพวกเขาเรียกว่าอะไรไอตัวมอนที่อยู่ตรงเกาะสตรีเนาะตรงที่มันเป็นที่ฟาร์มแรกกับที่ฟาร์มที่สองของเกาะสตรีนะครับนะในส่วนของอันต่อไปก็เป็น Mystic Droplet เนาะอีกสิบอันนะมาอันนี้เนี่ย จะหาได้จากการที่คุณไปไล่ตีพวกมอนโลกสองนนตรงเกาะสุดท้ายนะได้สามตัวเลยเนาะแล้วก็ Magma Ore นะผมที่เอ่อเอาจากการไปตบมอนในโลกหนึ่งหรือโลกสองก็ได้ที่มันอยู่เกาะพังฮาซาร์ฝั่งลาวากับเกาะภูเขาไฟนั่นเองนะผมมากันที่อันสุดท้ายก็คือ Fish Tail ครับอีกยี่สิบอันเนาะ Fish Tail เนี่ยส่วนตัวที่ผมตอนที่ผมทำนะผมว่ายากสุดเพราะแม่งใช้ยี่สิบแล้วมันค่อนข้างหายากนะนะสามารถหาได้จากมอนเกาะหนึ่งนะนะผมเกาะหนึ่งบ้าอะไรโลกหนึ่งนะนะก็โอเคนะนะ มอนโลกหนึ่งที่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ เกาะใต้ทะเลอ่ะเออนั่นแหละนะผมจำเกาะเงือกเออเกาะเงือกเกาะเงือกใช่นั่นนั่นแหละอันนั้นคือสำหรับวัตถุดิบอันสุดท้ายเนาะถ้าเกิดคุณมีทุกอย่างที่ผมพูดไปครบแล้วเนี่ยก็ให้ตามผมมาเลยนะครับนะก็ขออนุญาตไอสเก็ปไปเนาะเพราะมันเร็วกว่าเนาะกดกระโดดเพื่อเพิ่มความเร็วเนาะไม่รู้ช่วยอะไรหรือเปล่านะ <laughs> ก็โอเคนะผมตามผมมานะตามขั้นแรกเนี่ยให้มาที่แมนชั่นก่อนเนาะแล้วก็เนี่ยครับตามผมมาเลยนะมาตรงจุดบอสเนาะจุดเกิดบอสไอ แจ็คเนาะอ่ะพอคุณมาถึงบอสแจ็คเสร็จแล้วเนี่ยให้คุณเดินตรงไปเรื่อยๆตามทางที่ผมเดินมาเลยนะผมเดินไปนะครับนะตรงส่วนนี้เนี่ยอาจจะสับสนได้นะผมก็ตามมาดีๆแล้วกันนะนะพอคุณเดินมาจนถึงไอ้ตรงนี้เนี่ยที่มันจะมีไอ้พวกบอทเอ่อ Musketeer Pirate อยู่เนี่ยนะผมให้คุณมาที่ข้างหลังนะเออถ้าเกิดคุณมาทางนั้นคุณก็เดินไปตรงบอทตรงนี้ใช่ไหมแล้วคุณหันมาข้างหลังถ้าคุณมาทางนี้คุณก็ต้องดูต้นไม้ต้นแรกนะนะหรือก็คือต้นนี้นั่นเองเนาะมาก็เอาไอ้บอสนี่เกิดได้ไงวะเนี่ย <laughs> ดวงอย่างดีนะนะอ่ะมาที่ต้นไม้นี้นะผมกดกระโดดขึ้นมานะอ่ะมาข้างหลังต้นไม้ต้นนี้นะผมแล้วมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะนะแนะนำนะผมหาตอนเช้าดีกว่านะเพราะว่า แม่งมองไม่เห็นครับตอนกลางคืนแม่งโคตรมืดนะนะ อ่ะให้กูเดินไปที่รูนั้นนะผมแล้วก็เออก็ก็ก็ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองร่วงลงไปนะอ่ะเนี่ยมันจะมีทางอยู่นะแล้วก็เดินลงไปเลยนะครับนะคุณจะเจอกับ Ancient Monk นะผมหรือพระโบราณนะครับนะคุณก็กดคุยนะผมแล้วก็ซื้อได้เลยนั่นเองนะผมถ้าเกิดคุณมีวัตถุดิบพวกนั้นครบนะก็โอเคจบไปแล้วนะผมในส่วนของ skill ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่เนาะผมไม่ได้อนุญาตรีวิวแล้วกันนะก็โอเคส่วนนี้ขอตัวไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ครับยังไม่ชอบยังไม่ต้องกดนะครับผมส่วนนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ